สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ เช้าวุ่นวาย เช้าวุ่นวายบ่ายรับทรัพย์นะครับ วันนี้ มื้อนี้วันที่ 16 วันสลากกินแบ่งรัฐบาลสิออกนะครับ วันนี้ มื้อนี้ เฮามาเบิ่งกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่าน ช่องน้องพิงน้องเพ่ง Channel ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นเด้อครับ สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องน้องพิงน้องเพ่งก็แค่เป็นการหาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ มาเบิ่งเลขลับบนล่างกันเด้อครับ เลขลับเด่นบนล่างนะครับ สามตัว 340 217 สองตัวก็จะมี 90 91 12 17 72 40 นะครับ นี่ครับเลขลับ ลับเฉพาะ มาใหม่ๆ มันมาเลยนะครับ ใครซื้อทันก็รีบด่วนเลยนะครับ แคปหน้าจอครับ 40 นี่ผมก็เห็นลูกธูปครับ ที่ผมจุดนะ มันเป็นเลข 0 กับเลข 4 ไทยอะครับ แค่นั้นแหละ ผมก็เห็น 40 ด้วยนะครับ มาดูเลขเด่นล่างนะครับ เลขเด่นล่าง วันนี้คัดที่ 5 เลยนะครับ มี 50 53 52 51 59 นะครับ เด่นล่าง คิดว่าล่าง 5 หลัก 10 นะครับ แคปหน้าจอนะครับ ผู้ใดมักก็ลองเอาไปตัดเบิ่งนะครับ กับเลขดับเบิ่งว่าสิมีอันใดนะครับ นี่มาเบิ่งเลขอาจารย์บุรีรัมย์นะครับ เพิ่นเข้างวดที่แล้วเพิ่นก็บ่เข้าดอก แต่เพิ่นก็เข้าเกือบทุกงวดนะครับ เพิ่นสิมีเลขแค่ห้าโตนะครับ มี 17 18 27 28 เน้นที่ 37 นะครับ เน้นที่ 37 สามโตเพิ่นก็สิมี 817 827 828 837 นี่ครับ เลขอาจารย์บุรีรัมย์ ผมเน้น เน้นๆ ให้เลยครับ แคปหน้าจอนะครับ มา เลขอาจารย์เต้ยก็จะมี 28 17 78 นะครับ สามตัวเน้นๆ เหมือนกัน มี 17 เหมือนกับของอาจารย์บุรีรัมย์เลยนะครับ 17 กับ 28 ต่อไป เลขอาจารย์เป็ดอย่าลืมนะครับเข้าล่างนะครับงวดที่แล้ว อันนี้บนล่าง1กับ2นะครับ เลขอาจารย์นี เลขอาจารย์นี เลขอาจารย์นีให้3 4 8 7 0 1เข้าเกือบทุกงวดนะครับ ดูเลขอาจารย์นีแคปหน้าจอครับเอาไปจับคู่ได้นะครับ มีนะครับนี่0 4 3เลขอาจารย์นี เลขช่างปูน เลขช่างปูนนะครับ งวดที่แล้วเข้า3003นะครับงวดนี้ให้06 07 16 17 08 18นะครับเลขช่างปูน นี่มาดูเลขตารางประจำวันนะครับงวดที่แล้วเข้า3003นะครับ งวดนี้ มี 4 0 7 3 1 5 8จะเข้าตัวไหนนะครับ แล้วก็มารีเลขล็อกตารางนะครับ เลขล็อกตารางมี1 6 4 3 8มีเกือบหมดเลยนะครับนี่มี4 3 1 8 6ไม่มีนะครับเลขล็อกตาราง6ไม่มี เลขประจำวันอังคารนะครับ ใครจะแม่น เลขพระธุดงค์นะครับพระธุดงค์ลงจาก ออกจากธุดงค์มาจากป่านะครับก็ให้บน109ล่าง24นะครับ109ล่าง24มีไหม09ไม่มีนะครับ9ไม่มี เรามาดูกันเลขตาราง เลขตารางของช่างปูนมีไหม เลขล็อกงวดที่แล้วเข้าตัวเดียวแต่เลขประจำวันเข้า เลขประจำวันนะเข้า เลขประจำวันเข้า2ตัวนะครับมาดูเลขประจำวัน ของช่างปูนนี่มีไหม06ไม่มีนะครับ07มีนะครับ16ไม่มีนะครับ17มีนะครับ08มี18มี ก็สามารถตัดออกได้2ตัวนะครับเกี่ยวกับ6 16 06ตัดได้ก็เหลือ07 17 08 18 3ตัวได้นะครับ ถ้ายึด เลขประจำวันของอาจารย์นี่ก็จะมี 18 มี 80 มี 17 มี 07 มี 6 ไม่มีเหมือนกันนะครับ เลขประจำวัน เลขเด่นของเรามาดูกัน เลขเด่นล่างน่าจะไม่ มาดูเลขเด่นบนนะครับ เลขลับนี่ 340 340 มีนะครับ 217 ไม่มีนะครับ 90 91 ไม่มี 12 ไม่มี 17 มีนะครับ 72 ไม่มี 40 มีนะครับ 40 เน้น 40 เลยนะครับ เน้น 40 ได้ 417 น่าจะได้นะครับ 417 ลองดู 3 ตัวนะครับ นี่เลขอาจารย์นี มีไหมครับ 417 4 7 1 0 4 3 มีนะครับ ของอาจารย์นี อันนี้ก็คือสรุปมาให้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ช่องน้องพิงค์น้องเพลง Chanel ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตาม อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับ ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านกันนะครับ ขอบคุณครับ